เกี่ยวกับในส่วนของรายผลิตอาหารเสริมทุกประเภทค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกผงชงดื่มแล้วก็ประเภทชนิดแคปซูลเราผลิตได้หมดเลยค่ะลูกค้านะคะส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของนักธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะที่ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าตลาดออนไลน์นะคะมาแรงนะคะ
อ๋อ
ส่วนตัวก็คือมองเห็นความสำคัญที่เราสามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ support หรือไว้ดูแลนักธุรกิจที่ไปทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์นะคะก็เลยทำให้มีมุมมองว่าเราจะทำยังไงที่จะมีผลิตภัณฑ์ที่แบบตอบโจทย์ในส่วนของความต้องการของตลาด ส่วนตัวในอดีตนะคะอยู่ในธุรกิจในส่วนของการตลาดการขายนะคะประเภทอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มน้ำหรือผงหรือชนิดแคปซูลนะคะมีประสบการณ์ตรงนี้มามากกว่า30กว่าปี
ครับ
เราเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจว่าถ้าเราเป็นผู้ผลิตเองนะคะเป็นคนที่สามารถที่จะนำในส่วนของวัตถุดิบหรือสารสกัดดีๆเนี่ยมาผลิตให้กับผู้บริโภคตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นสูตรต่างๆเนี่ยเราทำได้ดีถือว่าเป็นตลาดที่โตที่สุดมาอันดับหนึ่งก็จะเป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นสูตรสุขภาพหรือสูตรเดี๋ยวนี้เน้นไปในด้านของการคุมหิว
ครับ โอเคครับ
block burn ในส่วนของดูแลสุขภาพ
ครับ
นะคะตรงนี้จะขาดไม่ได้เทรนกาแฟเนี่ยถือว่ามาอันดับหนึ่งของโรงงานเราเลยรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของโกโก้
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ ตอนนี้กำลังแซงมาอีกรายการหนึ่งก็จะเป็นประเภทของไฟเบอร์ผักรวมหรือหลายๆคนเรียกว่าผักผอม
ครับ
ประมาณนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของผลไม้รวมนะคะกลุ่มของไฟเบอร์แล้วก็กลุ่มในส่วนของโปรตีนนะคะเราก็ยังมีผลิตในส่วนของจะเป็นโปรตีนต่างๆเวย์โปรตีนผสมโกโก้ผสมชาเขียวผสมชาไทยนะคะอันนี้เราจะมีหลายรูปแบบสามารถที่จะ
ครับ ครับ ครับ
mix สูตรหรือประยุกต์สูตรเนี่ยให้มันแบบตอบโจทย์ตามความต้องการของตลาดที่เขามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งทางโรงงานเองเนี่ยก็จะได้คิดค้นสูตรใหม่ๆมาให้กับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าหรือนักธุรกิจที่ต้องการที่จะมีธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ที่จะให้เหมือนแบบทำยังไงไม่ให้มันซ้ำคนอื่นทำยังไงให้มันแหวกแนวออกไปมากกว่าในส่วนของตลาดที่มีอยู่ในปัจจุบันสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือเรามี
อ๋อ ครับ
นักวิจัยนะคะมี RD นะคะ
ครับ
ที่เป็นคนที่คิดค้นสูตรใหม่ๆที่ประจำที่โรงงานเลยเรามีห้องแลบที่มาตรฐานปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามานะคะที่เป็นสารสกัดที่นิยมนะคะที่กำลังมาแรงเนี่ยคือตัวไหนที่มีประสิทธิภาพที่สุด
ครับ ครับ
ในยุคนี้เราก็ต้องเอามาปรับให้กับเพื่อที่จะทันในส่วนให้กับลูกค้าตามความต้องการที่ผู้บริโภคต้องการด้วยโรงงานเรานะคะบัวหลวงอินเตอร์นะคะได้รับรองนะคะจากหน่วยงานสาธารณสุขคือมีใบอนุญาตเป็นสถานที่ผลิตอาหารเสริมนะคะ
ครับ ครับ
ประเภทผงชงดื่มและอาหารเสริมทุกประเภทนะคะ
ครับ
สองก็คือมีในส่วนของการรับรอง GMP นะคะทั้งในและต่างประเทศนะคะตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปสู่ในส่วนของระบบ
ครับ
ISO ด้วยนะคะ พร้อมถึงฮาลาล ตรงนี้เราเตรียมพร้อมหมดเลย ทางบัวหลวงอินเตอร์นะคะ เรายังมีทีมผู้บริหารที่มากด้วยประสบการณ์นะคะ อีกหลายท่านที่คอยซัพพอร์ตดูแลนะคะ เราก็จะมีในส่วนของการดูแล การแนะนำการตลาดฟรี แนะนำการเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ฟรี แนะนำในส่วนของการสอนสื่อขายบนสื่อออนไลน์ให้ฟรีอีกด้วย ที่บัวหลวงอินเตอร์นะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย เราสอนให้ด้วย คุณไม่สามารถที่จะขายของเป็นนะคะ สร้างการตลาดยังไง ทำออนไลน์ยังไง ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะ ไม่ต้องกังวล มาที่นี่จบทุกเรื่องนะคะ เราสอนฟรีด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้น้ำก็มารับแบรนด์ HS Coffee นะคะ แล้วก็มีชาเขียวชาไทย วันนี้ก็มารับด้วยตัวเองเลย ก็คือเรามั่นใจในโรงงานนี้มากเลย เราถึงสั่งผลิต 3 อย่างพร้อมกันเลย ส่งไปให้ชิมปุ๊บ คือไม่ใช่แค่โรงงานเดียวนะคะ ที่ส่งไปให้น้ำชิม หลายโรงงานมาก บางโรงงานตีไปปุ๊บ ก็เหมือนมีผงสีเขียวๆ อะฟูขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่ชามัทฉะแท้ แล้วโรงงานเนี่ย พอส่งไปให้เราชิมปุ๊บ อ่ะ หนึ่ง รสชาติดี สอง ละลายง่าย แล้วอย่างหนึ่งที่มั่นใจกับโรงงานก็คือ หนึ่ง เขาไม่ได้ใส่น้ำตาล ความหวานนี่ก็คือมาจากหญ้าหวาน แล้วก็ไม่ได้ใส่ครีมเทียม เพราะว่าทำมาจากมะพร้าวสกัดเย็น คือซิกเนเจอร์ของตัวนี้เลยค่ะ มาตรฐานในการผลิตของโรงงานคือเดินเข้ามาแล้วแบบสะอาดมาก
ເດີນທາງມາຈາກປະເທດລາວ ແລະກໍມື້ນີ້ມີນັດມາຮັບເອົາຜະລິດຕະພັນຂອງຕົວເອງທີ່ທາງໂຮງງານນີ້ຜະລິດເນາະ, ຊຶ່ງເປັນສິນຄ້າຂອງຄົນລາວ 100% ເລີຍເນາະ. ຊຶ່ງວ່າຜະລິດຕະພັນທີ່ຊ່າງເພິ່ນເຮັດນີ້ກໍຈະມີສາມໂຕ. ໂຕທຳອິດກໍຄື ໜຶ່ງ ແມ່ນ HS Coffee ເນາະ, ຊຶ່ງກໍຈະດື່ມແລ້ວ ແລ້ວກໍດີຕໍ່ສຸຂະພາບ ແລ້ວກໍຫຸ່ນດີນຳ ແລະ ສອງກໍຄືຊາຂຽວ ເປັນຊາທີ່ເຮັດຈາກສ່ວນປະສົມຂອງຊາມັດສະແທ້ຈາກປະເທດຍີ່ປຸ່ນເນາະ ແລະກະຊາໄທທີ່ສາມາດດື່ມ ແລະກະຫຸ່ນດີ ແລະກະສຸຂະພາບດີໄດ້ອີກດ້ວຍເນາະ. ສະນັ້ນມື້ນີ້ເປັນມື້ງາມວັນດີທີ່ໄດ້ເດີນທາງຈາກປະເທດລາວມາຫາປະເທດໄທ ມາເຖິງໂຮງງານເລີຍເນາະ ມາຮັບສິນຄ້າດ້ວຍຕົວເອງເຈົ້າ. ຖ້າເວົ້າເຖິງຄວາມໝັ້ນໃຈຂອງໂຮງງານເນາະ, ກ່ອນອື່ນເນາະ ພວກເຮົາກ່ອນທີ່ວ່າຈະຜະລິດສິນຄ້າອອກມາສູ່ສັງຄົມ ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງໄທ ແລະກໍລາວ, ເຮົາກໍຕ້ອງມີຄວາມ ເອີ້ນວ່າເສີດຫາເນາະວ່າໂຮງງານໃດທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາໝັ້ນໃຈເຖິງເລື່ອງຂອງການຜະລິດ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄຸນນະພາບຂອງຜະລິດຕະພັນທີ່ເຮົາຢາກຜະລິດອອກມາ ແລະ ໃຫ້ມັນຕອບໂຈດທີ່ເຮົາຢາກຈະໄດ້ເນາະ. ເພາະວ່າສິ່ງໜຶ່ງທີ່ບົ່ງບອກເຖິງຕົວຕົນຂອງເຮົາກໍຄືຜະລິດຕະພັນຂອງເຮົາທີ່ເອີ້ນວ່າທຸກຄົນໝັ້ນໃຈໃນຕົວຂອງເຮົາ ຈັ່ງຄ່ອຍຊື້ສິນຄ້າຂອງເຮົາໄປດື່ມໄປກິນ. ສະນັ້ນ ເຮົາຕ້ອງໝັ້ນໃຈຂອງໂຮງງານ. ເລື່ອງຂອງຄວາມໝັ້ນໃຈແນ່ນອນຢູ່ແລ້ວເນາະ ວ່າໂຮງງານນີ້ມີລະບົບການຜະລິດທີ່ມີຄວາມສະອາດ 100% ແລະກໍເປັນລະບົບທີ່ມາດຕະຖານລະດັບປະເທດເລີຍເນາະ. ສະນັ້ນກໍເລີຍຕັດສິນໃຈວ່າ ໂອເຄ ໂຮງງານນີ້ເປັນສິ່ງທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົາເອີ້ນວ່າໝັ້ນໃຈ ແລະກໍຕອບໂຈດທີ່ຈະມາຜະລິດສິນຄ້າຂອງພວກເຮົາອອກມາສູ່ສັງຄົມເຈົ້າ.